เดี๋ยวหน้ามันเลย
มาเลย
จอดไว้นะ
ฮะ
สวัสดีนะครับผม อยู่กับปิสันคนโคกรถไถทองคำนะครับกับน้องนกคันแจ้งเกิดของเจ้าของช่องนะ วันนี้มาในนามของแมกนัมนะครับ มองดูทีๆเผินๆนี่นึกว่าแต่เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับตามจริงแล้วไม่ใช่นะ
ระเบิดเข้าไปสั่งที่บ้านบอก
นี่นะได้กี่ร้อยไร่แล้วเสีย
จะลอง ย่ำแล้วก็ อุ้มอุ้มให้หน่อยเด้อ อุ้มเนินให้ก่อนเด้อ เดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวถ้าเกิดหน้า
ถามเสียเอดูนะครับ
เดี๋ยวจะเกิดหน้าพอมันเป็นเลนแล้วเดี๋ยวแต่ก็ไม่มีอันละเท่าไหร่
ได้กี่ไร่แล้วเสียเอ
ฮะ
กี่ไร่แล้วเนี่ย แมกนัมเนี่ย
ยิงได้ของแค่ของใครเองของเจ้าของแล้วของ
ประมาณสองร้อยได้ยัง
ถึงแล้วหรือ ไม่น่าจะยังไม่น่าจะถึง
เนาะอ๋อน่าจะร้อยได้อยู่เนาะ
แต่ถ้ารวมของเจ้าของได้ถึงจะถึง
อ๋อแต่คุณรวมของเจ้าของด้วยอ่ะ
อืมถ้ารวมของเจ้าของถึงจะถึง
ได้
อ๋อประมาณประมาณประมาณร้อยกว่า
ได้สองร้อยอะไร สองร้อยกว่า
อ๋อสองร้อยกว่านะครับ ยังไม่เจอปัญหาเนาะ
ยัง
นี่แล้ว กองกองสวยมาก ท่อซิ่งไม่ใส่ไง ฮะ
ยังไม่ได้ซื้อใส่เลย
<laughs>
ในเพจเยอะแยะ ในเพจอะสวยๆอะท่อท่อแบบออก
นี่ที่แรกวางเครื่องตัวนี้นะครับ
ใหญ่อะ
แล้วคราวนี้กำลังไม่พอไอ้เจ้ารอยยี่นะครับ
ตอนตอนนั้นเขาก็บอกว่า
เลย เลยใช้แมกนัมนะครับ ท่อเดิมนะครับ นิ่มมาก หอบเหมือนกันนะ ใช้ได้นะหอบเหมือนคูโบต้าเลยนะครับ แม่แต่ได้ต่อซิ่งสักหน่อยแจ๋วเลยเนี่ย วันนี้จะย่ำนานะครับ นี่อันนี้ของแท้อันนี้งานแท้นะครับ ตับตับ คล้ายๆกันเลย <laughs> จะย่ำก่อนหรือจะลูบก่อน
เยี่ยมกัน
อ๋อ
ตั้ง
นิยมเน้น เงียบๆนะครับ ทันเดอร์นะครับ เดิมสนิทนะครับ เกาะแค่สปริง เอากระสอบวางไว้ทำไมอ่ะ
น้ำหนักขุบมันเบาจัดเลยเอาเทินทราย
อ๋อ อืม
ทุกอย่าง
นี่โครงตานกนะครับ ใช้ดีมากนะครับ เดี๋ยวพี่เอก็จะไปเอาอีกแล้วนะพี่เอสายทำมาหากินนะครับ พี่สันก็จะไปเอาอีกเหมือนกัน <laughs> จะไปเอา เอ็น ดี สิบเอ็ด เดี๋ยวฝากไปก่อน จะเอามาหลังหลังถนนบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งสี่หนึ่งหลังถนนแล้วมันช้าเนาะ เสริมเบาะ ช่างไหนทำขุบเนี่ยเนี่ย
ซื้อมาจากสงาม
อ๋อไอ้ร้านประสิทธิ์อะไรนั่นปะอ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ร้านประสิทธิ์ นี่มันซื้อพร้อมกับไอ้เหินด้วยเขาลดมันเหลือเจ็ดเจ็ดพันห้า
ทั้งขุบทั้งอีเหินนะ
ถูกไหม
อ๋อ
ถ้าซื้อเสียอย่างมันก็จะนั่นหน่อย
อืม
น้ำหนักตัวเราเพิ่ม
อืมนี่นะครับ เขามีแต่จะไล่เบาอันนี้ไล่หนัก <laughs> เสริมกระสอบทรายนะครับน้ำหนักตัวคนเบานะครับน้ำหนักตัวไม่เยอะ อย่างนี้ต้องเจอพี่แจ็คดอสันนะไปเป็นหลุมเลยแหละ เสียนั้นจะลงไปก่อนนะครับ สยามพัดเอ็กซ์ อันนี้เป็นล็อตแรกๆเลยนะครับที่มีสยามพัดเอ็กซ์ ออกมานะครับเสียนั้นก็ไปจัดเลยนะ เสียงท่อนิ่มมาก สับสองนะครับ นี่ดูกำลังของงานแท้หน่อยนะครับ ระวังเสาไฟด้วยนะ นิ่มๆเลยนะครับกำลังเหลือๆรถเดิม ไม่มีแคมนะครับ เกาะสปริงแค่นั้นก็เอาอยู่นะครับ สำหรับเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Thunder X นะครับผม ไปดูพระเอกบ้าง แมกนัมนะครับ ขุบตัวนี้ต้องเอาไปเชื่อมติดนะครับ ต้องสลักนี่นะว่ามัน มันให้ตัวได้แล้วมันขับไม่ค่อยนิ่มนวลเนาะมันกระดึกกระดักกระดึกกระดัก <laughs> ประมาณนั้นแหละ นั่นละ ลงไปแล้วน้องนก สับสองเลยนะไม่รีรอโอ้ คลายปั๊มมาแก่ไปหรือเปล่า นี่พี่ไฟด้วยนะครับ เฮ้ย อ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ มาแค่สองคันนะครับ เน้นเดิมนะครับไม่เน้นแรงเน้นไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เป็นงานดึงเลนนะครับ มา ระวังคว่ำนะ โอ้แข็งนะตรงนี้เนี่ย น่าจะปั่น หมักเอาไว้หลายวัน นะครับ นี่นะสภาพเป็นอย่างที่เห็น อ้าวตามกันนะ นี่เจ้าแมกนัมนะครับ ดูเอาเองนะใช้ดีไม่ดีนะครับ พี่สันก็บอกว่าดีนะ ดีทุกค่ายดีทุกรุ่นนะครับ ที่ว่ามันจะพังช้าพังไวอ่ะมันขึ้นอยู่กับที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเราขยันหมั่นตรวจเช็คดูแลดีๆก็อยู่ได้นานนะครับผม เหมือนกับไปสันใช้ฮิโนต้ามาก็ยังไม่เป็นอะไรนะมีคนบอกว่า ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวถ่วงก็ดังแล้วก็ ปั๊มก็พังอ่า ก็ มันก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่า อย่างพี่สันใช้ฮิโนต้าเก้าแรงอ่าเราเราเอามาทำอะไรนะครับ เราก็ต้อง สังเกตดูในจุดนี้ด้วยไม่ใช่ว่าซื้อเครื่องเก้าแรงมาแล้วก็ย่ำนาแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าใช้งานผิดประเภท อย่างนั้นก็พังนะมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือย่ำนาแบบนี้ขนาดร้อยยี่เสียเอเขาก็ยังบอกว่าไม่ไหวเลยนะครับ เอ้ย นี่ โดดข้ามกันนาเลยพี่แม็กนัม บึบ บึบเอา <laughs> กำลังก็เหลือๆนะครับ ใช้ยาวๆได้นะครับ เสียนันก็จะไปจัดล้อมาใหม่นะครับ อันนี้ล้อเดิมนะกำลังไอ้กำลังจะสั่งสุทนคนขี้โม้นะกำลังจะไปสั่งสำนักสุทนมาอยู่ ใช้ดีนะครับ ถ้าอย่างนี้เป็นเป็นใบสามมันฟรีทิ้งเนาะ ในทางซ้ายสักใบหกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเร่งแรงวันนี้คงจะไม่ได้แล้วดูจากสภาพแปลงนา <laughs> หลุดแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใจมาแรงๆเหมือนเป็กนี่เจอนาแบบนี้นี่ เอาไม่อยู่นะครับ แรงมากก็ ดีเออ <laughs> แต่ว่ามันอันตรายนะครับเนี่ยถ้าเจออย่างนี้มันจะหลุดแน่นอนนะครับ อะไร อาทีนะครับร้อยห้าห้า กับแมกนัมร้อยห้าสิบห้ามันดียังไงมันเสียยังไงก็ข้อดีก็ราคาถูกเนาะ มันไม่ใช่ของแท้นะมันมันไม่ใช่แบรนด์แท้แต่ข้อดีราคาถูกข้อเสียก็ ข้อเสียคือว่าถ้าเป็นมือมือสองน่ะเพราะว่ามือหนึ่งเราก็ซื้อมาถูกแล้วเนาะ แต่อย่างมือหนึ่งเราซื้อมาสองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นสี่หรือเปล่าสองหมื่นสามสองหมื่นสี่ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมือสองอ่ะจะขายยังไงนะครับ เออมันก็ต้องติดอยู่ตรงนี้นะ จะไม่เหมือนกับงานแท้ของคูโบต้านะครับอันนี้มือสองจะแพงกว่ามือหนึ่งเพราะว่ามันกลายเป็นของหายากนะครับ เห็นร้านเจแตนขายไอเสียโชคขายอยู่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับแต่ว่าสภาพใหม่กิ๊ก น่าสนนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ผมไปเอา แซด ที ร้อยห้ากับ อาร์ ที อาร์ ที ร้อยห้าสิบห้ามือสองร้านเจแตนราคาพอๆกันเนาะผมเอาผมเอา อาร์ ที นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีกำลังทรัพย์ที่ว่าจะไปซื้อนะครับถ้าให้ผมเลือกเอาผมเอาเครื่องที่อยู่ร้านเจแตนนะครับ เพราะว่าเรื่องประกัน ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็ใช้ใช้กันอยู่ก็เห็นอยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์สูบเดียวเนาะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเหมือนกับพวกรถยนต์นะครับ ขอแค่ว่าเครื่องเดิมอย่าเปิดอย่ารื้อแค่นั้น เป็นนั้นว่าคบกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเขาเปิดมารื้อมาทำแรงมาเนี่ย ราคาตกแน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ สำหรับคนที่รับได้ก็รับรับไปครับคนที่รับไม่ได้ก็ ไปหาของใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเอามาใช้แล้วกลัวระแวงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ไปซื้อใหม่เลยดีกว่า โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้บ่นมามากแล้ว <laughs> ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ